เห็นมันย่างเกเยะเกเยะ เฮา วางแผนให้มัน บ่เดินตามแผนเฮาไป เฮาก็บอกบ่ได้แล้วว่าผลสำเร็จมันสิออกมาแบบใด ก็เพียงแต่วางแผนให้ เป็นพ่อค้าติล่ะว่าซั้นดอก ปลูกของก็ปลูกแต่พอได้กินไป อย่าสิไปเอาหนักทางปลูกของ มันเอาแรงของโพด แล้วก็มันเสี่ยงกับ สารเคมีแรง ห่ามันสะสมในกายเรา ร่างกายเราหลาย มันก็สิให้โทษยามอายุหลาย ลางเทื่อมันก็เป็นบาปไปในโตนำ ของปลูกไว้ ผู้ปลูกบ่กล้าเก็บกินเว้ย มันเก็บไปขายให้เขา มันบ่คิดว่าคนกินคือกันนั่นนะ <laughs> เป็นตาหลิโตนผู้บริโภคอยู่เดะล่ะ เห็นบักถั่วงามงามเป็นยอย พี่น้องมายามลูบใส่บักถั่ว มันซ้อน ไปเก็บ อย่าไปเก็บ ข้อยฉีดยาเมื่อวานนี่ตั่ว ข้อยปลูกขายม่วนนั่น พู้นพู้นไปเก็บม่วนพู้น ม่วนข้อยปลูกไปกินพู้นยังบ่ได้ฉีดยาพู้นเนาะ โอ้ย เว้าคือจั่งพวกซื้อกินบ่แม่นคนนี่เนาะ มาคิดเบิ่ง เฮาก็ว่าแต่เขาแพงผักพาย ผู้ใดก็ ว่าแต่ยากนำผักพาย ยากนำผักพาย ผู้ใดก็มาเว้าอ้าง ถุงละ200ถุงละ150เขาเป็นหยังคือบ่เก็บมาถวายพระ ผักพายผักหอมเปรย์ พอได้ กินกับแจ่วกับน้ำพริกแหน่ว่าซั้นดอก เขาก็สิรักพระแพงพระบ่จัก ย้านพระตายกินยาฉีดบ่จัก เขาจั่งบ่เก็บมา <laughs> โทษว่าแต่เขาแพง เข้าใจผิดกันมาโดนเติบ นั่งคิดพิจารณาไป โอ้ แม่นจั่งซั้นบ่ มันทางเสื่อมตั๊ว พวกธรรมของอุบาสิกา ธรรมของอุบาสก ห้ามขายเครื่องดักสัตว์พุ้นเด้ คือมีพ่อออกเพิ่นพาลูกมาคุยนำ เพิ่นจะเปิดร้านขายของชำ บ่มีคำสิแนะนำแล้วว่า ถ้าสิแนะนำแบบพระก็คือ อย่าสิขายเครื่องดองของเมา ยาสูบหมู่นี้อย่าสิขายเด้อ ว่าซั่นดอก ขายแนวอื่นไป บ่ขายแนวนี้มันสิได้ขายบ่ หมอเพิ่นว่า เฮาก็เลยบ่จักแนะนำมัน <laughs> ว่า ขายเหล้ามันอันตรายคือหยัง ขวดหนึ่งนี่เขาเซ็นไปลังหนึ่ง ในลังหนึ่งเขาเซ็นไปขวดหนึ่งบ่มาจ่ายนี่ กำไรหมดเลยเลย บ่ได้นอนดีแล้ว ดึกๆดื่นๆมันก็มาเซ็น เคาะบ้านเปิงเปิงเปิง คือเห็นแต่สมัยตัวเป็นฆราวาสหรอกว่า ขู่เขาพร้อม ก็บ่แม่นขู่นักเลงดอก ย้านบ่ได้ซั้นบ่ ว่าเขาอีกเด้ เขาก็สิย้านบ่ได้ตั๊ว ของเก่ายังบ่ทันจ่ายอยู่ <laughs> ย้านบ่ได้ซั้นบ่ เพิ่นว่า เพิ่นไปเซ็นเหล้าเขาว่าย้านเขาบ่ได้ เซ็นไปเซ็นมา จนบ่กล้าย่างผ่าบ้าน บ่กล้าย่างอ้อมบ้าน ไปทางทิศตะวันออกก็บ่ทันได้จ่ายเขา ไปทางทิศเหนือก็บ่ทันได้จ่ายเขา <laughs> ไปเซ็นไสก็ว่าสิสิ้นเดือน ปันเพิ่นทำงานมีเงินเดือนแล้ว ในสิ้นเดือนสิมาให้ดอก เพิ่นว่า เพิ่นน่ะบ่ได้คิดว่าเพิ่นบ่ได้ทำงานมีเงินเดือนอิหยัง ย่างเล่นอ่อนเอนอ่อนเอนอยู่บ้านซื่อๆ เซ็นเหล้าโดยประกันเขาสิ้นเดือน มีหลาย อยู่ประเทศอินโดนีเซีย เกาะชวา มันเป็นร้านแบบบุฟเฟ่ต์ แต่ว่าเป็นขายของอาหารแบบทอด พวกสัตว์ปีก พวกอันนี้นะ ทอดนก ทอดหยังนะ ไปย่างเข้าไปก็ไปเอาจานเขามาหยิบๆ เอาไปนั่งกิน เขาก็ เวลาคิดเงินเขาก็คิดตามนั่นล่ะ พอไปนั่งละ หยิบๆ ไปนั่งละ เอาเหล้าขึ้นมาตั้ง เขาไล่หนีออกจากร้านเขาเลย ฟังบ่ออกหรอกว่ามันเว้าภาษามันเนาะ แต่ว่าเบิ่งอาการสีหน้าสีตา มันบ่พอใจกับภาษามือนี่ มันรู้จักว่าเขาไล่เลยนะ เขาบ่ให้เอาเหล้าไปกินในร้านเขา โอ้ แต่ว่าอินโดนีเซียนี่เหล้าหลายแฮง นำร้านขายเหล้าเล็กๆน้อยๆ อินโดนีเซีย ไปเบิ่งหนัง ไปเบิ่งหนังเทวดาท่าจะบ้อง บัดยามเขาหัวก็หัวนำเขาหั่นนะ <laughs> ยามเขาหัวเขาก็พากย์เป็นภาษาแขกเนาะ อ้าย จำหมายเลขเบอร์เอา รถที่มันแล่น รถเมล์แล่นมาจอดท่าเรือนี่ เบิ่ง จำหมายเลขมันเอา คือมีหมายเลขติดข้างซ้ายนั่นซ้ายนี่คือบ้านเฮานั่นล่ะ ขึ้นไปนำเขา จึงว่าบอกผู้ไปนำกัน มึงอย่าปากเด้อว่า นั่งไปดีๆ ว่า นั่งไปดีๆ อย่าปาก หน้าตาคล้ายคลึงกับคนไทยแท้เด้ คนอินโดนีเซียนี่ ถ้ามึงบ่ปาก มันบ่รู้จักว่ามึงเป็นคนต่างประเทศดอก นั่งไปซื่อๆ นี่ กูสิพาลงดอกว่า มึงเชื่อกูโลด <laughs> ไปฮอดแล้วกูสิพาลงดอก นั่งไปซื่อๆ พาเขาไป แต่ก่อนมันก็พอฮู้แหน่ภาษาอังกฤษ มันอยากฮู้ย้อนมันอยากศึกษา เพราะว่ามันต้องใช้เป็นบางหลักบางอย่าง ถ้ามันได้ศึกษาอีหลีมันก็จำง่ายกว่าภาษาไทย ภาษาอังกฤษ โดยเฉพาะเวลาเราทำงานทำคู่กับพวกคนประเทศเขา พวกเขาเก่งภาษาอังกฤษ อย่างมาเลเซียนี่เก่งมากเลยภาษาอังกฤษ อินโดนีเซียนี่ก็เก่งมากเลยภาษาอังกฤษนะ ขนาดกรรมกรเขายังเก่งกว่าพวกหัวหน้าเฮาอีกพุ้นเด้อ เขาเคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษเด้ <coughs> กินมาเบิด เหล้า ยาปลาปิ้ง ทรุดลงไปเรื่อย การงานก็ทรุดลงไปเรื่อย มีเงินก็บ่สามารถที่ส่งมาจุนเจือพ่อแม่ได้ สมมุติมีเงิน 100 ได้ส่งมาบ้านแค่ 10 เปอร์เซ็นต์เท่านั้น อีก 90 บาทนี่ไปกินเบิด สุดหนึ่งเล่นไฮโลได้เงินแสนกว่าบาท ชวนหมู่ว่าสิฝากมาบ้านจักหน่อย หมู่ว่า โอ้ย มันบ่ายแล้ว ใกล้สิค่ำ ใกล้สิปิด มื้ออื่นจั่งไปฝากแต่เช้า หั่นว่า ชวนกันไปเข้าโรงเบียร์บาด ยามเช้า ตื่นมาอยู่ห้อง หาซอกเหรียญไปซื้อน้ำแข็ง <laughs> หาซอกเหรียญอยู่นำกองหั่นกองนี่ สิไปซื้อน้ำแข็งมากินมันแห้งนั่นนะ โอ้ บ่เป็นท่าเว้ยวะ แม่ลาวก็สอนอยู่ เงินคำกำแก้ว ลาวว่า ให้แพง ให้รักษาหาได้ ม่วนทางหลังโตมันจำบ่ได้เด้ล่ะ มันจำได้แต่เงินคำกำแก้ว มีเงินเขายามใดก็ไปกำแต่แก้ว เงินเขายามใดก็ไปกำแต่แก้ว กำมาก็ไล่ตีไล่ฆ่ากันนำซอยนำกรุงเทพฯ <coughs> มันยังอีหยัง พู้น มันบ่มีเงินจักบาทพู้นบาด คิดฮอดบ้าน คิดฮอดพ่อฮอดแม่ มีเงินมา ขี่รถแข่งกัน ประสบอุบัติเหตุ โอ้ย เขาจับไปไว้พู้น สถานีตำรวจพู้น ก็บ่แม่นจับโลดหรอก เคลียร์กัน บ่สิชดใช้กัน โตมันอยู่ไปอยู่มาแผลหายดี มันพากันไปลักรถมอเตอร์ไซค์ออกจากโรงพักบาดนี้ หมู่หลายเด้อยู่กรุงเทพฯ ลักรถออกมาได้แล้วพัดเล่นโตซั่นได้ว่าเอาบ่ยากแล้วบาด โอ้ย บ่หัวซาคู่กรณี บ่ไปชดใช้เขาตามลงบันทึกประจำวันไว้ ตอนนั้นออกมาหาเป็นเจ้ามือไฮโล แล้วเล่นไฮโลอยู่กรุงเทพฯ นำซอยนั่นซอยนี่ หาเขย่าไฮโล กำลังเขย่าไฮโลอยู่ดีๆ ร้อยเวรเขามา ตัวบาดมันคนละเขต พวกเล่นไฮโลกำลังสิลุกแล่นเว้ย ว่าไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องวิ่ง ว่าไม่ได้มาจับเรื่องไฮโล คนละเขต มาตามคดีเก่าแล้ว <laughs> แล้วแล้วเด้อกูบาดนี้วะ <laughs> โอ้ย เอาไปตอนต่อบาด น้ำตาบ่เคยไหลก็ไหลแล้ว ไปอยู่ในหั้นมันแออัดแท้ใด มันบ่คือโรงพักนำบ้านนอก โรงพักในกรุงเทพฯ โอ้ย แน่นอิด แต่ละมื้อนี่แน่นอิด ผู้ออกผู้เข้าอยู่หั้น บ่จักพวกดมกาว บ่จักพวกเล่นไพ่ บ่จักพวกสูบซา ทะเลาะวิวาท มันก็อยู่บ่ดนดอก โอ้ จักสิว่าจั่งใด นี่เป็นตัวจุดชนวนเกิดเหตุ ให้เฮาได้ตั้งใจบวชในพุทธศาสนา มันมีแนว มันมีแนวให้คิด มันต้องมีเหตุซะก่อนว่าซั่นซะ มันบ่รวย กินเหล้ากินเบียร์ สุขภาพร่างกายก็ทรุดโทรมลงไป สติปัญญาก็ดรอปลงนะ ดรอปลง คันถ้ามันดีพระพุทธเจ้าบ่ห้ามนะ บ่ห้าม เป็นหยังเพิ่นจั่งบ่ห้าม บ่ห้ามนะ เพิ่นเมตตาสัตว์โลกคือหยังกับพุทธเจ้า เพิ่นเมตตา เพิ่นอยากให้คนใช้ชีวิตในช่วงภพชาติเกิดเป็นมนุษย์ อายุสั้นๆ นี่ ให้มันมีความสุขนะ มันมีความสุข เพิ่นจั่งห้ามไว้ ห้าม เรื่องห้ามมวลหมู่นี้ เพิ่นห้ามทุกพระองค์เลย พระพุทธเจ้าทุกองค์สิมาเว้าเรื่องศีลห้าห้าม บ่แม่นห้ามแต่สุรา เมรยมัชฌะปมานี่คือเครื่องดองของเมา เป็นควันเป็นน้ำ เสพเข้าไปในกายแล้วเฮ็ดให้เคลิบเคลิ้ม สติมึนงง เพิ่นว่าห้าม แต่ว่าพิจารณา แต่กี้มันก็บ่ฮู้แหล้ว มันม่วน คือคนทั่วไปทั้งหลายที่มันม่วน บ่มีผู้ใดห้ามเด้ มีแต่ผู้ชวนกันกิน เพิ่นจะไปหากันเหล้าขาวตั้งป๊อกโลด มาทำธุรกิจ ขุดสระเลี้ยงปลาอยู่นา ว่ามันสิร่ำสิรวย พอปลาติดมองสี่มองห้าแหน่ หมู่บ่ทนซื้อเหล้าไปหาบาด ใจใหญ่แล้ว เฮาคนสปอร์ตแหน่ ตึกแหมาต้มมาก้อยสู่หมู่กิน ปลาปล่อยลงหลายๆ พันตัว เอาไปเอามาไปหรูหลาย มองห่างก็ใส่บ่ได้ จนได้ตึกแหห้าวเอาพู้นแหล้ว ตึกแหห้าวเอาก็บ่ได้ ซ้อนเอา บัดว่าน้อยๆ <laughs> เอามาก้อยมาอันนี้กิน เบิด ทุนหายกำไรหด ปลาในสระก็บ่มีนะ เกลี้ยง ทุนเบิด หันมาเป็นอาชีพนายฮ้อยบาด เป็นเด็กน้อย ผู้ใหญ่ก็ไว้ใจ ย่างไปซื้องัว เซ็นบ้านนั้นบ้านนี้มา จูงมา นัดเขา 15 มื้อ 20 มื้อ เอามาฆ่าตกพูดขาย พ่อลุง ผู้หลักผู้ใหญ่ 3-4 คนเพิ่นพาเฮ็ด จูงมา ด้านบ้านนี่ งัวควายมันก็ตัวละ 5,000 3,000 6,000 สมัยแต่กี้ มันก็บ่แพงแฮง ราคาก็อยู่บางหั้นละ เอาไปมาบาด เอาเงินงัวเขาติละไปเล่นไฮโล ทีแรกก็เล่นมวยบาด ทีแรกก็หลุบบ่หลายหรอก เล่นมวยหลุบ 400-500 นี่ล่ะ คงเก็บเงินเขาสิไปให้ค่างัวเนาะ เฮ็ดไปเฮ็ดมา ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไว้ใจ เก็บเงินม่วนแล้วไปขายติล่ะ เก็บเงินได้ เอาไปขาย เอาไปเล่นไฮโล หลุบ 500 มวยวันอาทิตย์ ว่าสิไปเล่นไฮโลเอาคืนว่าซั่นดอก เบิ่งกูสิลงบงบังนี่ 500 โลด ได้คืนกูก็สิเซาว่า สุดไปเรื่อย สุดไปเรื่อย เก็บมาบ่ได้ก็สุดไปเรื่อย เบิดไปเรื่อย เบิดไปเรื่อย เล่นบ่ได้ก็บ่คืนมาจักเทื่อ เอาไปมาอยู่นาได้แขวนอูนอนทั้งกงไม้ ตั๋วเขาเจ้าไปนำเอาเงินค่างัว <laughs> บัดพ่อลุงเจ้าของบัด ย้านเขาเห็น ไปหามันอยู่นาพุ้นละ เขาว่าซั่น มาหาอยู่เฮือน ไปนาก็บ่เห็น ก็บ่เห็นแล้ว นอนเอาอูผูกอยู่ทางกงไม้พุ้นนั่นแหละ ย้านเขาเจ้าฮ้าย ย้านพ่อลุงฮ้าย พ่อลุงบ่กิน เพิ่น บัดแท้ๆ มันก็บ่ฮ้ายดอก เพิ่นว่า ห้วย มันเอาไปเล่นก็ซ่างมันแหละ เพิ่นว่า มันสิหาไสมา ลาวก็เอาเงินลาวออกให้ ม่วนเส้นเสียนั่นนะ เพิ่นก็ดีนำ พ่อลุงก็ได้ <laughs> แต่มันรวยย้อนการเกเร กินเหล้าเมายา ใช้ชีวิตผิดแบบผิดแผน มันรวยแล้ว ทำงานอยู่เรือสินค้า บ่แม่นเงินเดือนน้อยๆ เฉลี่ยสมัยแต่ พ.ศ. 35 36 37 เฉลี่ยตกเดือนละ 15,000 ทุกอย่าง เดือนหนึ่งต้องได้รับเงินเดือนหนึ่ง 12,000 ถึง 15,000 บ่แม่นน้อยเด้ เงินแต่กี้ก็ได้ บ่ได้นับม่วนเล่นไฮโล เล่นนั่นเล่นนี่ครับ ยามไปประเทศนั่นประเทศนี่ ซื้อของติดไม้ติดมือมาขายเมืองไทยนำ บ่ได้นับนะ ม่วนนั้นเป็นลำไพ่พิเศษ หาเงินเก่ง สมัยแต่กี้ บ่รวย เงินการพนันได้มาก็บ่ยั้ง ใช้ง่าย เบิดง่าย ทิ้งง่าย แต่ว่าก็บ่ฮู้โทษของมัน ก็เลยเป็นฆราวาส มันอยู่ในกลุ่มของหมู่พวกแบบนั้น เล่นการพนัน ฮอด เคยเว้าให้ฟังแม่นบ่ มาคลุกคลีอยู่กับวัดหนึ่ง เลาะแม่น้ำเจ้าพระยา แถวคลองเตย หาผู้หญิงไปนอนนำพระ หัวละ 100 เฮาหา ผู้เฮาหาไปก็เอา <laughs> ซื้อเหล้าซื้อเบียร์มาให้พระก็ได้ มันน่ะ บ่ได้ศรัทธาพระแล้ว ของเฮาอยู่กับพระแบบนั้นมาเนาะ จักสิว่าย่างสุดส่ำใด เล่นไฮโลก็บ่ได้เล่น เล่นในเมืองไทย พุ้น ไปบรูไนก็ไปเล่นนำเขา ไปประเทศใดก็ไปเล่นนำเขา เป็นเจ้ามือเขย่าให้เขาแทงอยู่พุ้น ไปมาเมืองไทย เรือสิเข้าบรูไน เรือสิเข้ามาเลเซียสิ บอร์เนียวนี่ ซื้อไก่ไปขาย ไก่ตีนั่นมักแฮงไก่ไทยพวก บัดนี้เรือไทยก็ไปเฮ็ดจั่งซี้โลดมือเพิ่น ฮู้กันหมดว่าซื้อไก่ไปขาย <laughs> มีไก่มาบ่ สิว่านะ <laughs> ตัวก็ได้วีซ่านำไก่นำพ่อแหน่บาด เบิ่งไก่แข่งงาม เดือยงามแหน่ ไปหาซื้อ เฮาซื้อแต่บ่แพง เราไปหาซื้อไก่ ไก่เบิด ปลดระวางเขานำคลองเตยนั่น ไปหาซื้อไป เป็นจั่งซั้น บ่ร่ำบ่รวย ชีวิตตกต่ำถดหน่อยถอยลง ขึ้นจากเรือ มาทำธุรกิจแล่นรถโดยสารบาด อยู่แถวสุขุมวิทนั่น บ่รวย แล่นรถโดยสารไปติดสนุกเกอร์อีกบาด หาเงินได้มื้อละ 1,000 กว่า 2,000 3,000 หาได้ ไปแทงสนุกเกอร์ เด้ เขาตั๋วกินเบิด ฝีมือเขามันดีกว่าเฮา เขาก็บ่เอาชนะขาดเด้ เอาไปยิงลูกดำมันดะ ว่าซั่นซะ <laughs> เขาก็จะว่าชนะเฮาอยู่หม่องนั้น ตัวคือจะว่าใกล้สิชนะเขาแล้ว นั่นนะ ประธานนี่ก็ได้ งานใหญ่ๆ ก็ได้เป็นประธานนำเขา อย่างเช่น ประธานผ้าป่านี่ได้เป็นคู่ปี <laughs> ไปบ้านนั่นบ้านนี่ รองประธานก็ได้เป็น กรรมการก็ได้เป็น ก็บ่มีอิหยังดีขึ้นมา ลมเพลมพัด ประสบอุบัติเหตุ เบี้ยวเขาก็จับไปใส่ตารางไว้ จั่งได้มาบวชบาด เริ่มซึมซับ เริ่มรู้จัก เริ่มกระชับเข้า เริ่ม จั่งว่ากล้าเว้าให้ผู้อื่นฟังได้ว่าเส้นทางมวลหมู่นี้ถ้ามันรวย มันรวยแล้ว ว่าซั่นซะ เห็นวางแผนให้คน วางแผนชีวิตไว้ เฮาก็บ่กล้ารับประกันว่ามันสิประสบผลสำเร็จมากน้อยส่ำใด มันต้องอยู่นำผู้เฮาถูกกำหนดไว้นำว่าเดินไปตามแผนเฮาบ่นะ ของมวลมันต้องระมัดระวังหลายเติบเด้ ผิดน้อยเดียวก็เรียบร้อย ส่ำเล่นบักฮอต <laughs> เดินผิดตาเดียวกินสามก็ฮอตโลดเด้ ต้องระมัดระวัง แต่ว่าถ้าผู้ใดเชื่อนั่นบ่มีตกต่ำนะ ของมันบ่แม่นนโยบายของเฮาเด้ มันเป็นนโยบายของพระพุทธเจ้าเด้ เรื่องเอาคนอยู่ในศีลห้านี่ เฮาเรียนศึกษามาจากพระพุทธเจ้า คนได้ดีหมด ผู้ใดเรียนตามพระพุทธเจ้า ยกให้เห็นง่ายๆ ก็คือหลวงปู่ชานี่บ่ ได้ดี แล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระมหาเถระนี่ก็ได้ดี บ่ได้จบสูง บ่ได้ไปเรียนสูงหยัง แต่ว่าซอยคนได้ เมืองอุบลนี่ ยามครบรอบปฏิบัติธรรมบูชาวันบูรพาจารย์ เงินสะพัดจักทว่าเท่าไรสิบล้าน บ่ได้ของบรัฐบาลจักบาทเดียว บ่ได้โฆษณาประชาสัมพันธ์อิหยัง บ่จักประเทศนอก บ่จักต่างจังหวัดหลั่งไหลมาเมืองอุบล โรงทาน 200 300 โรง อาหารสด ผัก อาหารแห้งในตลาดขายดีว่าซั่น ขนมในร้านโชห่วยในเซเว่น พวกที่ไปซื้อกินจนบ่ได้กิน แม่ออกซื้อ แต่ละคนซื้อไปเตรียมใส่บาตร บ่น้อยแล้ว พระบิณฑบาตสายละ 50 60 องค์ พระ 500 600 เนาะ มันสิยังขนม คิดเบิ่งติล่ะ คนดีผู้เดียวเด้น่ะ นี่ เฮ็ดนำพระพุทธเจ้า สร้างโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลมะรินทร์เบิ่งติล่ะ ส่ำไปวัดหนองกระโพงตั๊ว เงยขึ้นมาก็ว่า ตึกพระโพธิญาณเถร ชาสุภัทโท ตึกหลวงพ่อเลียบ ตึกหลวงพ่อสุเมโธ แบบนั้น ห่วย ส่ำกว่าวัดหนองกระโพง <laughs> ตั๊วนี่ว่า มาคิดเบิ่งติล่ะ พิจารณาเบิ่งนะ คันถ้าเฮ็ดนำพระพุทธเจ้ามันบ่ได้ดี มันมาสิมีรูปธรรมปรากฏขึ้นให้เห็นจั่งซั้นเนาะ คือเฮามาอยู่นี่ติล่ะ บ่ เหล้าบ่กิน ยาบ่สูบ ไฮโลบ่เล่น นะ จากที่ดินผู้เฒ่ามอบให้ 6-7 ไร่ สัญญากันว่าสิเฮ็ดให้มันเจริญรุ่งเรือง สิสร้างวัดให้มันเป็นวัดให้มันได้ เฮาก็เฮ็ดผ่านมาได้เบิด เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปส่ำใดก็เบิ่งเอาเอง การขยายที่ขยายหยัง หนักเอาบ่สู้ ก็ย้อนหมู่เฮาญาติพี่น้องลูกหลานเชื่อมั่น แต่ก่อนก็บ่ทันเชื่อว่ามันสิเป็นไปได้บ่ เห็นการกระทำของเฮาเชื่อมั่น แม่นแหล้ว บ่แม่นพระเพิ่นก็ว่าเลิกได้หั้นแหล้ว เหล้ายาปลาปิ้ง บ่แม่น พวกเป็นพระเขาจับอยู่นั่น พระกินเหล้าก็บ่อึด <laughs> พระสูบยาบ้าก็บ่อึด เพิ่นยังบ่เลิก <laughs> แม่ออกก็ดีใจ โอ้ย ศีลเพิ่นจับตัวเพิ่นบวชเข้ามา บิณฑบาตหน้าแดงหุนๆ บ่แดงจั่งใด พระเพิ่นเป๊กแล้วจั่งออกมา <laughs> ไม่ออกว่าแต่ศีลดี <laughs> พระเพิ่นเป๊กเหล้าแล้วออกมาบิณฑบาต โอ้ย เพิ่นบวชศีลเพิ่นจับตัวคู่มื้อนี่ มาบิณฑบาตหน้าแดงหุนๆ มันบ่แม่นหยังเด้อ พระเพิ่นเป๊ก <laughs> ออกมาบิณฑบาต <laughs> ผู้บวชเข้ามานี่ แถหัวโกน แถหัวห่มเหลืองนี่ บ่ทันได้กันบาปเด้ ถ้าบ่มีความละอาย ข้าวน้ำท่ำปลา กินของญาติของโยมอันนี้ ละอาย นี่แหละเป็นเหตุให้หลวงปู่ชาเพิ่นออกสู่การประพฤติปฏิบัติ เพิ่นละอาย ละอายแม่ออกใส่บาตร ผู้เฒ่ายกกับกระติบข้าวใส่หัว สั่นหัวงอกๆ เขาอยากได้บุญนำพระ เพิ่นก็สะท้อนมาหาเพิ่น เฮามีบุญให้เพิ่นแล้วบ่ มีบุญให้เพิ่นแล้วบ่ หาสิหาบ่เห็นนั่นตั๊ว บัดเพิ่นจั่งได้หนีออกจากวัดบ้าน หนีออกจากครูสอนปริยัติ แสวงหาครูบาอาจารย์ บุกป่าขึ้นภูขึ้นเขาหาครูหาอาจารย์ ไปได้อรรถได้ธรรมมาเข้าใจแล้ว กลับมาโปรดเอาพี่เอาน้อง เมืองอุบลบาด โอ้ย จักสิว่าจั่ง เฮามันบุญหลายเด้ เกิดอยู่เมืองอุบลนี่ มีหลวงปู่เพิ่นมาสร้างวัดสร้างวา พระเณรคือกัน แต่บ่มีหลวงปู่ชาเพิ่นมาสร้างวัดหนองกระโพง จักสิไปหาเกี่ยวข้าว จักสิไปเล่นบั้งไฟอยู่ไสบุปานนี้ <laughs> เอา คิดเอาแล้ว เฒ่าแล้ว <laughs> หลานก็มีแล้ว แต่กินมันรวย มันรวยแล้ว ว่าซั่นซะ กินมันรวย มันรวยแล้ว ร่างกายเฮาบ่คือเก่าเด้ ทรุดโทรมลงไปเรื่อยเด้ ทรุดลงไปเรื่อย ภูมิต้านทานมันอ่อนแอ อายุหลายขึ้น วันหนึ่งข้างหน้าเฮาบ่รู้จักเด้ ถ้าเฮายังมั่ว มันก็อยู่ม่วนมื้อนี้ ว่าซั่นซะ ก็เบิ่ง ผู้กินมาก่อน ผู้บ่เซามาก่อน จั่งว่ามื้อนั้นท้วงหมอปีศาจสุราอยู่ ห่วย หมอนี่คือจั่งสีสันไคกว่าเก่าทะ ไปทำงานประจำ โอ้ ไปทำงานดอก บ่ค่อยได้มีเวลามั่วกับเหล้าปานใดหั้นนะ ก็สิกินบ่ได้มั่วซั่วแฮง บ่ได้ตลอด ก็เลยมีสีสันขึ้นมา เอา คิดเบิ่งแหล้ว ถ้าอยากอยู่นำลูกหลานไปดนๆ <laughs>